สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงฟอนต์ภาษาไทยในโปรแกรม RPG Maker MZ กันนะครับ ก็โปรแกรม RPG Maker MZ เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ใช้สร้างเกมอินดี้นะครับ ซึ่งมีจุดเด่นที่สำคัญก็คือใช้งานง่ายไม่ต้องใช้ความรู้ในด้าน programming นะครับ อ่าแต่ทีนี้เนี่ยโปรแกรมนี้มันพื้นเพมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วมันก็ถูกแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้มันไม่ support Font ไทยนะครับ เวลาที่มันพิมพ์ภาษาไทย มันจะสระเขาเรียกว่าสระจมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันจมยังไงอ่า อันนี้คือเกมที่ผมสร้างไว้นะครับ ในคลิปก่อนนะครับอ่า ผมเดินมาคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ มันพูดว่าธุรกิจย่ำแย่ไปหมดตั้งแต่มีพวกแวมไพร์แฝงตัวเข้ามาในเมือง สังเกตได้ว่าคำว่าย่ำแย่ ไอ้ไม้เอกหายไป แล้วก็ตั้งแต่ไอ้เขาเรียกว่าไม้หันอากาศหายไปนะครับ ภาษาไทยมันจะมีปัญหา ทีนี้เนี่ยผู้พัฒนาเขาไม่ทำหรอก เขาไม่แก้ไขให้เราหรอก เราต้องแก้กันเอง ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าโชคดีที่มันมี plug in ตัวหนึ่ง ทำโดย Community ของ ไอ อาร์ พี จี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู plug in ตัวนั้นกัน ก็คือ plug in ตัวนี้นะครับ Thai Font Automatic Adjuster Plugin พัฒนาโดยคุณ Extreme Core นะครับ เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ ที่ช่วยชีวิตเราไว้หลายครั้งแล้วด้วย plugin ของเขานะครับ ให้เราดาวน์โหลดมาครับสำหรับคนที่หาไม่เจอเนี่ย เข้าเว็บ ไอ อาร์ พี จี มาปุ๊บ หน้าแรก มันจะอยู่ในกระทู้แรกเลย กระทู้ที่สองนี่นะครับ ให้คลิกเข้าไปครับ อ่า เมื่อกี้ผมคลิกปุ่มดาวน์โหลดนะครับ มันจะมาที่หน้านี้ครับ ให้เรา อ่า คลิกที่ดาวน์โหลดนะครับ ปุ่มเขียวๆนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลด ซิป นะครับ โอเค อ่า อยู่นี่นะครับ เมื่อเปิดโฟลเดอร์เข้ามานะครับ ก็จะมีไฟล์ JavaScript ไฟล์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวแตกไฟล์ก่อน โอเค หลังจากนั้นวิธีติดตั้งก็คือใส่ไฟล์ JavaScript เนี่ย ไว้ในโฟลเดอร์ js slash plugin นะครับ ของโปรเจกต์เกม ให้เราไปที่โปรเจกต์เกม ไปที่โฟลเดอร์โปรเจกต์เกมนะครับ มันจะมีปุ่มลัดอยู่ คลิกที่เมนูเกมเนี่ย แล้วก็ Open Folder นะครับ โปรเจกต์เกมของเราจะอยู่ในนี้ ทีนี้ให้ไปที่ เจ เอส แล้วก็ plugin นะครับ แล้วก็อ่ะ copy ไฟล์ JavaScript ของคุณ ExtremeCom มาลงนะครับ ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็น่าจะทำงานได้แล้วหรือเปล่า กลับมาที่โปรเจกต์เกมเรานะครับ ยังไม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะต้อง add plugin กันก่อน มาที่ตรงนี้ครับ Plugin Manager ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือก Thai Font Auto Adjuster นะครับ โอเค เอาละ ทีนี้ก็โอเคไปเลยนะครับ อันนี้เป็นการเปิดใช้งาน plugin นะครับ เวลาเราโหลด plugin อะไรมาลง เราก็ต้องเปิดใช้งานด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ทำงานนะครับอันแน่ ใช้งานได้แล้วนะครับ สังเกตได้ว่าไม้เอกของคำว่าย่ำปรากฏขึ้นมาแล้ว แล้วก็ไม้หันอากาศของคำว่าตั้งก็ขึ้นมาเหมือนกัน ใช้งานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมว่าดีไม่ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทุกคำของภาษาไทยเลยแหละครับ โอเค ก็ถ้ามีปัญหาอะไรยังไงลงฟอนต์ไม่ได้ก็ไปโพสต์ถามได้ที่เว็บ ไอ อาร์ พี จี ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ เดี๋ยวมาพบกันใหม่กับคลิปหน้า สวัสดีครับ